การบวชเป็นการสืบทอดศาสนาทางตรงเลย ทั้งอัตลักษณะตัวบุคคล คือแต่งกายสืบทอดตามพุทธเจ้าเบิดทุกอย่างนั่นเอง เรียกว่าการบวชนี่เป็นการสืบทอดศาสนาทางตรง <coughs> แล้วก็บุญที่เกิดจากการบวชนั่นนะ ถ้าเฮาบวชแบบบ่มีผู้ใดเสียชีวิต หมายถึงบ่ได้ฆ่าสัตว์ในงาน บ่ได้กินเหล้าเมายา บ่ได้ไปหาจ้างเครื่องสนุกสนานมหรสพครบงันมา มีหมอร้อง มีหมอลำ มีการแห่ อึทึกกระทึกครึกโครมนั่นอันนี้ แล้วก็บ่ได้มีการผ่านพิธีพราหมณ์เพิ่มอิหยังเนี่ย การบวชนี่เรียกว่ามันก็บริสุทธิ์โดยพิธีคือกัน ทุกๆคนที่ว่าบวชที่ถูกต้องนั่นน่ะ บ่ได้มีหยังเด้ บ่มีผู้ใดตายย้อนเฮาบวชเด้ หมายถึงว่าฆ่าสัตว์ เข้าใจบ่ล่ะ บ่ได้ฆ่างัว ฆ่าควาย ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ หอยคางแมลงภู่ บ่มีการแห่การแหน เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย ไปแห่นำวัด บางหม่องฮอดบ่ได้บวช ฆ่ากันก่อน ถิ่มระเบิดใส่กันก่อน นี่แหละจั่งว่ามันจั่งเป็นบุญ บุญคือความสงบ สงบโดยทุกๆคนนั่นแหละ อยู่ในความสงบ นี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งแล้ว โดยที่เฮาเห็นกันอยู่นี่ บ่ได้ยุ่งยากนำพิธี บ่ได้ไปแห่ บ่ได้ไปเอิ้นคนผู้นั้นผู้นี้มาเป็นประธานใหญ่ บ่ได้เอาหน้า บ่ได้เอาตา บ่ได้เอาชื่อเสียง <coughs> บ่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนภายนอก นั่นแหละ มันจึงว่านี่ก็เป็นความสงบภายนอกอย่างหนึ่งที่เฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ได้ยากนำฆ่าไก่ บ่ได้ยากนำคั่วปลา บ่ได้ยากนำหอยแครงแมลงภู่ บ่ได้ยากนำเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟเหล้า นี่แหละคือการบวชโดยพิธีมันก็บริสุทธิ์แบบนี้ ศีลห้ามันก็ครบบริสุทธิ์ในพิธีมัน ที่เว้าเรื่องศีลห้าก็ดี <coughs> บ่มีผู้ใดตายเพราะว่าเฮาบวช อาหารเฮาก็บ่มีจิตเจตนาในการสิไปสั่งฆ่าคนนั้นสั่งฆ่าคนนี้ เฮาไปเห็นตามตลาดร้านค้าที่เขาเฮ็ดไว้แล้ว เฮาก็เอามาโลด มาร่วมโลด นี่มันก็เริ่มเป็นบุญตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว นี่แหละ บุญคือความสงบ สงบเย็นสบายใจ บ่ได้มีความเดือดร้อนในภายหลังเด้นี่ เฮ็ดในมื้อนี้จั่งซี้ มื้อหน้าก็บ่เดือดร้อน บ่ได้แล่นไปหาจ่ายค่างัวค่าควายค่าเหล้าค่าเบียร์ บ่ได้แล่นไปหาจ่ายค่าพวกมหรสพที่เฮาไปนำมา บวชเรียบๆ บวชง่ายๆ เนี่ย ส่ำที่นี่ก็เป็นพิธีแล้ว <coughs> แล้วก็การบวช บาดนี้สิขึ้นอยู่กับว่าผู้บวชนั่นน่ะ สิทำความเพียร สิทำความดี สิรักษาข้อวัตรปฏิบัติ ศีล สมาธิ และปัญญาขนาดใด อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเพิ่น แต่ว่าการบวชน่ะคือการสืบทอดศาสนาทางตรง ทางตรงเลย <coughs> นั่นแหละ ศาสนา พุทธศาสนาสืบทอดมาได้ก็เพราะมีนักบวชนั่นเอง แล้วก็การบวชบ่แม่นการบวชว่าทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ป้องกันนรกให้พ่อแม่ได้เด้อ แต่ว่าบุญกุศล บุญกุศลของผู้บวชนั่น บางทีพ่อแม่อาจจะพลาดไป อาจจะไปตกนรก เปรต สุรกาย หยังก็แล้วแต่ที่ไปทางต่ำ บ่แม่นการบวชบ่แม่นป้องกันอบายภูมิให้พ่อแม่ได้เด้ บอกตรงๆแบบนี้ แล้วก็การบวชเป็นการชดใช้บุญคุณน้ำนมพ่อแม่ทั้งเบิดนี่ก็บ่แม่นอีกเด้อ แต่ว่าการชักนำให้มารดาบิดานี่ มีความเห็นผิดในเรื่องการถือผีสางนางไม้เทวดา หลายอย่างในความเห็นผิด แล้วให้น้อมจิตเข้ามาเพื่อน้อมนำรับเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปฏิบัติตาม เป็นที่ใคร่ครวญ เป็นที่ระลึก นี่ต่างหาก แล้วน้อมพ่อแม่เข้ามาเป็นผู้มีจิตศรัทธาอันตั้งมั่นในพระรัตนตรัยต่างหาก นี่จึงเอิ้นว่าทดแทนบุญคุณ ถ้าว่าการบวชป้องกันอบายภูมินรกให้พ่อแม่ได้ บ่แม่นเด้อ เข้าใจผิด ไปเว้าให้ฟังก็ได้ พระโมคคัลลาไปดับไฟนรกซอยพ่อซอยแม่ นั่นป้องกันบ่ล่ะ พระอรหันต์คักๆเด้นั่นน่ะ พระสารีบุตร แม่เป็นเปรตชนิดหนัก แน่ ป้องกันบ่ล่ะ พระสารีบุตร เอาน้ำไปใส่ปากให้แม่นั่น 10 บาตรล่ะ เทลง เทลงก็ยังบ่ได้กิน ป้องกันบ่ล่ะ นี่แหละจั่งว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบ่แม่นว่ามันสิไปป้องกันอบายภูมิได้ เพราะจิตใจของไผของมัน จิตใจพ่อแม่ก็อย่างหนึ่ง จิตใจลูกก็อย่างหนึ่ง บ่แม่นว่าสิเอาตัวนี้ไปป้องกันได้ ที่เห็นเขาว่าป้องกันอย่างนั้น ป้องกันอย่างนี้ บ่ได้นะ และพระกบิลภิกษุนั่นนะ พระกบิลภิกษุผู้หนึ่งเป็นพระที่เก่งโดยการสาธยายธรรมหรือแสดงธรรมเก่งเนี่ย แม่ก็อยู่นำ น้องสาวก็อยู่นำ กบิลภิกษุกับแม่กับน้องสาว คือลงนรกได้ บวชเด้อล่ะ มีลูกศิษย์ลูกหาบริวารหลายซ้ำ กบิลภิกษุนั่น จั่งซั้น <coughs> แล้วมีพี่ชายอยู่ผู้หนึ่ง แต่ว่าพี่ชายนั่นขอเข้าป่าไปรักษาข้อวัตรปฏิบัติของพระพุทธเจ้า ในสมัยนั้น พระพุทธเจ้ากัสสโป ต่อจากพระเฮานี่แหละ ตอนนี้กบิลภิกษุยังอยู่ในนรกอยู่นะ แม่ก็ยังอยู่ในนรกอยู่ น้องสาวก็ยังอยู่ในนรกอยู่ ฉะนั้นการบวชให้ทำความเข้าใจใหม่เด้อ แต่ว่าบุญอันเกิดจากการรักษาข้อวัตรปฏิบัติ มีศีล มีสมาธิ ที่ผู้นักบวชเข้ามาแล้วนี่ ต้องฝึกหัดปฏิบัติให้เคร่งครัด แม่น 10 มื้อ 20 มื้อก็ซ่าง มีอานิสงส์มาก เฮาสิได้เอาอานิสงส์ที่เฮาเป็นนี่แหละ อาจจะเข้าไปลดหย่อนผ่อนผัน ผ่อนปรนในความ พ่อแม่ที่ตกทุกข์ได้ยาก ในเปรต ในอสุรกาย ในเดรัจฉาน เห็นบ่ บัดนี้มาเทียบว่า คือพระโมคคัลลา พระสารีบุตร ลงไปดับไฟนรกซอยพ่อแม่ อย่างน้อยมันก็มีการดับไฟนรก ให้ได้เย็นนิดนึง แต่ว่ามันบ่พ้นได้ เห็นบ่ จั่งซั้นแหละ นี่แหละจั่งว่า บุญกุศลตัวนี้ต่างหากที่คอยลดหย่อนผ่อนผันและผ่อนปรนให้ได้ หรือเอาไปไว้แก้ไขในภายหน้า ลูกพระเจ้าอโศกมหาราช มีสอง ลูกชายหนึ่ง ลูกสาวหนึ่ง เป็นพระอรหันต์ โมคคัลลีบุตรติสสะ เนี่ย พระเจ้าอโศกทำความดีขนาดใดเด้อ สร้างเจดีย์มาทั้งเบิด 84,000 เจดีย์ เบิดทั่วโลกเฮานี่แหละ เพิ่นหาตามสร้าง ได้ยินข่าวว่ามีหม่องใดมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าเสด็จไปไสก็ไส ผู้ใดไปสร้างอันใดไว้ เพิ่นนำบูรณะขึ้นทั้งเบิด <coughs> ถามพระนาคเสน ถามพระมหินเถระว่า ผู้ข้านี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นญาติพุทธศาสนาหรือยัง พระมหาเถระเพิ่นบอก ยัง นั่น สร้างเบิดเท่าใด เท่าใดล้านล้านโกฏิเด้เนี่ย เงินน่ะ มันธรรมดาเด้ สร้างเท่าใดนี่ บอกว่ายังทันได้เป็นญาติพุทธศาสนา แล้วเฮ็ดจั่งใดสิได้เป็นญาติศาสนา หนึ่ง ตัวเองบวชเอง สอง ให้เมียบวช สาม ให้ลูกบวช จั่งสิขึ้นชื่อว่าเป็นญาติพระศาสนา ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นญาติอยู่ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นชื่อว่าป้องกันอบายภูมิให้ได้ <coughs> ก็เลยไปถามพระสององค์เนี่ย โมคคัลลีบุตรติสสะกับพระมหินนี่แหละ ว่าพ่อพอใจในการให้ลูกบวช ลูกสิว่าจั่งใด ลูกก็เลยสนองความต้องการให้พ่อได้ เลยบวชทั้งสององค์ ทั้งสององค์นี่บวชแล้วก็บ่นานก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งสององค์ ต่อมาเพิ่นสิไปบำรุง สิไปเฮ็ดเกี่ยวกับ ไปขุดค้นเกี่ยวกับพระศาสนาขึ้นมาหลาย ถามหาเงินในคลังหลวง เงินยังหลายบ่ พวกนายคลังหลวงขี้ตั๋ว บอกว่าเงินเบิดในคลังแล้วพระเจ้าค่ะ เพิ่นก็เลยมีความจิตใจเศร้าหมอง เห็นบ่ เนี่ย ถ้าว่าบวชป้องกันนรก หรือสัตว์เดรัจฉานพ่อแม่ได้ พระเจ้าอชาตศัตรูเศร้าหมองหลาย ในตอนนั้นน่ะ ตายไปกับความเศร้าหมอง ไปเกิดเป็นงูเหลือม นั่น ป้องกันบ่ล่ะ บ่ได้ป้องกันเด้ แต่ว่าบัดนี้ ไปเกิดเป็นงูเหลือมอยู่จั่ง 6-7 ปีพุ้นล่ะ มื้อหนึ่งพระโมคคัลลีบุตรติสสะเข้าสู่สมาบัติ ออกมาสู่ฌานแล้วก็ตรวจสอบเบิ่งว่า พ่อตายแล้ว พ่อไปเกิดเป็นอิหยังอยู่ไสน้อนี่ มันเลยไประลึกเห็นพอดี เกิดเป็นงูเหลือมอยู่ใต้กกบักเดื่อ เอาหางเกี่ยวกกเดื่อหย่อนโตลงมา ถ้าสวบกินปลา จับจับน้ำไหล อยู่จั่งซั่นแหละ นี่แหละจั่งว่า บัดนี้ด้วยบุญกุศลของลูกผู้บวช รู้จักบ่ ด้วยบุญกุศลของลูกผู้บวช ก็ใส่เพิ่นก็รู้ภาษาสัตว์ ก็เลยบอกว่า พญางูเหลือมตัวนี้ ท่านคือเจ้าอโศกมหาราชในชาติที่แล้ว มาเกิดตายอยู่นี่ เพราะจิตใจสมองแบบนี้แบบนี้ ก็เลยว่าพ่อเอ๋ยเนี่ย ขอให้พ่อน่ะรักษาศีลห้าซะ ตายก็ซ่างมัน เพื่อพ่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์ นี่คืออานิสงส์การบวช หรือบุญกุศลที่ผู้ลูกบวชเด้ มาซอยพ่อแม่นี่ ซอยก็ซอยได้แต่แค่แนะหนึ่งเด้อ บ่ได้เฮ็ดให้ เข้าใจบ่ล่ะ ซอยแค่แนะให้เฮ็ดเอา เมื่อพระเจ้าอโศกฟังแล้วก็เลยอดเอา แต่ว่าหากินแต่สัตว์ที่มันตายแล้ว บัดนี้มันอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองบ่แห้งแล้งจักเทื่อ เลยบ่ได้มีอาหารกินก็เลยตาย ตายโดย แต่ว่าตายโดยว่าตั้งจิตเจตนาไว้ว่ารักษาศีลห้าเด้ซั่น ปลาไอ้งูเหลือมนั่นแหละ จั่งไปเกิดสวรรค์ นี่จั่งคือว่าบอกให้ทุกคนเข้าใจแน่ว่า บวชถ้ามันถูกต้อง บวชโดยบ่มีผู้ใดตาย บวชโดยบ่มีผู้ใดเมา บวชโดยบ่มีผู้ใดเดือดร้อน เสียชีวิตทรัพย์สินนี่ เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีไผตาย คือฆ่าสัตว์มาในงาน บ่มีผู้ใดเดือดร้อนตีฆ่ากัน คือบ่มีเหล้าเมายา บ่มีงานมหรสพ บ่มีการละเล่นบันเทิงหยังต่างๆ บ่มีเลย บ่มีเหล้าจักแอะ จัก นั่นแหละ มันบ่ทันได้เห็นเดือด นี่ก็เป็นบุญแล้วนะ สงบเย็นแล้วในการบวช เห็นบ่ นี่สงบแล้วเด้นี่ ถ้าแม่นพวกเจ้าจัดงานบวชให้ลูกพวกเจ้า แต่ละคนที่ว่ามานี่ ตึมตึมอยู่เฮือนไผเฮือนมันนี่ พวกเจ้าที่ว่าสงบ บุญมันแปลว่าความสงบเด้อ ความสงบเย็น บ่เร่าร้อน บ่กังวล บ่กระวนกระวาย บัดนี้พวกที่จัดงานนี่ ยากนำไปเอิ้นผู้นั้นเอิ้นผู้นี้ เคียดกัน ผู้ออกน้อย ผู้ออกหลาย นั่น สงบบ่ล่ะ ในใจของคนบ่สงบเด้ เคียดผู้นั้น เคียดผู้นี้ สั่งสูนให้กันตีกันนะ มีเบิดนะ นั่นแหละคือความวุ่นวายอยู่ในใจของ มันบ่เกิดความสงบเด้ แต่เฮาบวชอันนี้ก็ถืกตามพิธีมันแล้ว แล้วก็บ่มีการไปสูตรไปเสิร์ชอีหยัง สิเอาพราหมณ์อีหยังมาเป็นใหญ่อยู่ในหั่น โมฆะเด้อันนั้น จักบ่ล่ะ ไปหาพราหมณ์ซะก่อนจั่งสิไปหาพระติ ก็จั่งซั้นแหล้ว ไปอันผูกคอต่อแขนสู่ขวัญสู่หยัง เนี่ย มันผิดแต่ทีแรกแล้ว อะไร บัดนี้ภิกษุนักบวช ผู้บวชเข้ามาแล้ว ก็ให้ศึกษาพระวินัย เพราะว่าพระวินัยนั่นแหละสิเป็นเครื่องรักษานักบวช นักบวชก็ต้องรักษาพระวินัย แล้วจั่งว่าแต่ละคน ภิกษุมาบวชมาแล้วให้พากันอ่านเอาอริยวินัยเด้อ แล้วก็ฝึกหัดปฏิบัติตาม ให้ปฏิบัติตามนั้น การนุ่งผ้าจั่งซี้ เวลาเฮาใส่ประคตเอวจั่งซี้ ก็ให้เลยสะดือขึ้นมาหนึ่งข้อมือ หนึ่งองคุลี ให้เหนือสะดือขึ้นมาหนึ่งองคุลี ส่วนส้นทางสุดแข้งนี่ ถ้าบ่เข้าใจก็เอานิ้วมือของคืบมาคืบหนึ่งจากหัวเข่า สุดอันนี้ คืบมาเคิ่ง มันสิมาเคิ่งแข้งก็เอาแค่นั้น คืออย่าเขินขึ้นจากหั้น นี่มันก็เป็นที่สวยงามแล้ว การห่มผ้าครองผ้าก็คือกัน มันมีพี่เลี้ยงสอนให้อยู่ดอก แล้วก็อาบน้ำ บ่ให้แก้ผ้าอาบน้ำเด้อ เฮาใส่อาศัยผ้าอาบน้ำนั่นน่ะ <coughs> บ่แม่นว่าบ่มีคนเห็นสิแก้ผ้าอาบน้ำ นี่ก็ผิดเด้ เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอคือกันเด้พวกนี้ อย่าแก้ผ้าอาบน้ำ ให้ใส่ผ้าอาบ ในตอนที่เข้าพรรษา อธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝน แต่เมื่อออกพรรษาแล้ว ให้อธิษฐานเป็นผ้าบริวาร ให้มันถูก นั่นแหละมันจั่งบ่มีความด่างพร้อย แม้นบวชเดือนหนึ่ง 2 เดือนก็ซ่าง เฮาเป็นผู้สืบศาสนา โดยทางอัตลักษณะโดยบุคคล สืบทอดรูปร่างลักษณะของพุทธเจ้ามาแล้ว เป็นแข้งเป็นขาให้เพิ่นแล้ว ก็ต้องเฮ็ดให้มันสวยงาม เวลาเฮาบิณฑบาตจั่งซี้ก็ย่างก้มๆ อย่าไปเหลียวเบิ่งหน้าเขา อย่าไปยักคิ้วหลิ่วตา อย่าไปหายิ้มใส่ผู้นั้นผู้นี้นะ ให้มองเฉพาะในบาตรนี่ เวลาเฮาเหลือบตาลงไปนี่ เบิ่งซานดังเจ้าของ เบิ่งปลายจมูกเจ้าของนี่ นั่นแหละ วงสายตาอยู่ส่ำนั้น แล้วก็มองเฉพาะในบาตรนี่ เวลาเฮาบิณฑบาต ถ้ามันเลยขอบบาตรขึ้นมาก็ให้จับออก เป็นหยังคือยังให้จับออก แล้วเพิ่นบ่ให้รับอาหารเลยขอบบาตร แต่ว่านี่มันหลาย เฮาก็เลยต้องให้จับออก จับออกไปเรื่อยๆ นี่อันหนึ่ง บางคนก็บ่ฮู้จัก ลงไปสองอันสามอันก็จับออก จับออกโลด บ่ทันได้แม่น มันเลยขอบบาตรขึ้นมาจั่งจับออกเด้อ การฉันก็ให้ฉันคาบเดียว ครั้งเดียว วางมือจากหัตถบาส เอามือออกจากบาตรแล้ว กินน้ำแล้ว เซาอย่ากินอีก การย่างก็คือกัน ให้ย่างระมัดระวัง ก้มๆ แหน่ เบิ่งมดเบิ่งแมงได้ อย่าย่างเหยียบมัน เฮาบ่ได้ตั้งใจดอก แต่ว่าเฮาก็บ่อยากให้ผู้อื่นเสียชีวิตทรัพย์สินของสัตว์ ย่างก็ย่างก้มๆ แหน่ เบิ่งแหน่ ถ้าเข้าป่าก็เงยมั่ง ก้มมั่ง เงยมั่ง ก้มมั่ง เพราะว่ามีงู ถ้าเข้าป่าก็ดี ให้เบิ่งรอบคอบ อย่าฟ้าว อย่าด่วนไป จั่งซี้ <coughs> แล้วก็เพิ่นก็อนุญาตให้เฮามีไม้เท้า ไม้เท้านี่เป็นไม้ป้องกันโตซื่อๆ เวลามีงูขี้เข็บแมงงอด ให้เฮาเขี่ยออกซื่อๆ บ่ได้ให้ฆ่า พวกมีไม้เท้าก็ดี บ่แม่นเอามาประดับ เป็นของขลัง ไม้เท้าพญานาค พญาเนก พวกประสาท พวกบ้าเบิดนั่นแหละ พวกนั้น ไม้หยังก็ได้ที่มันเพื่อไปเขี่ย เพิ่นก็เลยว่าไม้เท้าซื่อๆ และอาบน้ำ อย่าปาตัวอาบน้ำ ให้นุ่งผ้าอาบน้ำ <coughs> กินข้าวก็ระมัดระวัง ข้าวโพดก็บ่ให้แห้น มะม่วงก็บ่ให้แห้น บ่ให้กัดให้แห้นเด้ ให้ค่อยๆ จีก ให้ฉีกลงเอา นั่นแหละ เฮ็ดเป็นคำๆ เอา ซดน้ำก็บ่ได้โคโคเกๆ นะ จั่งซั้นแหละ มันจั่ง เฮาสืบศาสนานี่ เฮาบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดเพื่อเฮาเองผู้เดียว เฮาเฮ็ดเพื่อทุกๆ คนในโลก ที่เขาเห็นแล้ว บุคคลที่บ่ทันได้ศรัทธาก็เกิดศรัทธา เพราะว่ามันสงบ มันเย็นตา มันสละสลวย การเยื้องกายไปหั่นไปนี่ เวลาเฮาเข้ามาอยู่ในสถานที่ ถ้าเฮาออก เฮาห่มคลุมอยู่แล้ว เฮาออกจากนอกสถานที่วัดของเฮา เฮาห่มคลุม เข้าไปในบ้านเนี่ย ห่มคลุม ปิดปริมณฑล ปิดรอบ ผ้าก็ลงอยู่วาง คืออยู่ในวางหน้าแข้งนั่นเอง ผ้าคลุมเฮาก็ดี <coughs> ส่วนอยู่ในวัดก็ให้ใส่ผ้าอาบนั่นแหละ ปกไหล่ ให้มีผ้าปกไหล่ทุกองค์เด้ ปกไหล่ อย่าโชว์สะดือ อย่าโชว์อันนั้นอันนี้ครับ เหน็บตรงเหน็บเตียว เฮาก็บ่อยากให้เฮ็ดอยู่แล้ว เฮารักษาพระวินัย รักษาพระพุทธเจ้า แล้วพระวินัยนั่นสิกลับมารักษาเฮาเองดอก นั่นแหละ จั่งว่าหลายๆ หม่อง เห็นถอดเสื้อเหน็บเตียว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่สมควรนะ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสินั่น บ่แม่นว่าเฮาสิรักษาเฉพาะเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิรักษาเฉพาะสถานที่ของเฮาเด้ เฮารักษาพระวินัย พระวินัยนี่เป็นของทั่วโลกเด้ นั่นแหละ บุคคลที่บ่ทันมีศรัทธาก็เกิดศรัทธา เพราะว่ามันสงบ เปรียบดุจดังว่าพระสันตกาย พระสันตกายย่างงาม ค่อยไปค่อยมา ย่างเยื้องกายก็งาม เวลานั่งก็นิ่ง ตรงนิ่ง ปานพระอรหันต์ จนเขาเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าบ่ทันเป็นดอก ขณะนั้นคนก็ยังมีความศรัทธาเข้ามาได้ เห็นบ่ มีความศรัทธาเพราะว่าลาวสงบ สงบโดยภายนอก ใจลาวบ่ทันสงบดอกตอนนั้น มีเสียงสาลือล่ำลือมา คนบักหลายๆ จนมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้า ประชาชนที่เคารพศรัทธาลาวเองนำมา บัดนี้พุทธเจ้าสิเปิด เรียกว่าสันตกาย แต่ข่าวว่าเธอได้ถึงขั้นพระอรหันต์แล้วบ่ โอ้ย บ่ทันได้ได้พระเจ้าข้า กิเลสยังเต็มหัวข้าน้อยอยู่ เดี๋ยวชาวบ้านคือเล่าว่า อันนั้นเป็นเรื่องของชาวบ้าน แต่เรื่องของผม ผมยอมรับในตัวผมเองว่าผมบ่ทันได้บรรลุหยัง นั่นแหละพุทธเจ้าเลยสรรเสริญความสงบโดยภายนอก สมณานัญจะทัสสนัง การพบเห็นคบหาสมณะผู้สงบ ก็เป็นมงคลอันสูงสุด น้อมนำเข้ามาให้สู่ มาฟังเนื้อหาแห่งธรรมได้บัดนี้ นั่นแหละจั่งว่าได้ฟังธรรม เมื่อเขาเจ้าได้ฟังธรรมแล้ว ก็อาศัยความสงบ ก็อาศัยความศรัทธาจากพระสันตกายนั่นเอง ในคนเป็นพันๆ มา พุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วก็บรรลุโสดา สกิทาคา อนาคา จนถึงอรหันต์ก็ได้ เพราะว่าอาศัยความสงบของสมณะองค์นั้น เพิ่นก็เกิดความละอาย เพิ่นปลีกวิเวกออกไป ทำความเพียรอยู่ผู้เดียว อาทิตย์หนึ่งเพิ่นจั่งบรรลุได้ล่ะ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น นี่ก็เรื่องว่า เฮาสืบทอดศาสนานี่ อัตลักษณะ อัตตาก็คือตัวเฮาเอง ลักษณะของผู้สืบทอดศาสนา ควรกระทำกิริยามารยาทแบบนี้แบบนี้ บ่ให้คึกคะนอง บ่ให้คุกคีกันเด้ บ่ให้คุกคีกัน ก็จะเวกวากเวกวากคือเก่าบ่ได้เด้บาดนี้ มันสิเป็นบุญกุศลแก่เจ้าของหนึ่ง แม้นเฮาสิบ่บรรลุชาติหน้า แต่ว่ามันสิเป็นสืบอนุสนธิไปในภายภพหน้า จักบ่ สิรู้ธรรมเห็นธรรมเร็ว สืบไปในภายภาคหน้าภพหน้า แม้นบ่บรรลุชาตินี้ก็ตาม นั่นแหละ หลัก นี่เกิดกลายเป็นอุปนิสัย เกิดกลายเป็นวาสนา จักว่า ถึงว่าบ่ให้คึกคะนอง <coughs> เวลากินน้ำ นั่งกินเด้ เวลาเยี่ยวนั่งเยี่ยวเด้ แม่นอยู่ทางในบ่มีไผเห็นก็ซ่าง ในห้องน้ำ ก็ต้องนั่งคือเก่าเด้อ เฮ็ดให้มันเกิดเป็นความเคยชิน เป็นนิสัย มันเคยชินแบบนั้น จั่งซั้น นมหมู่นี้ หลังเที่ยงไปแล้วก็บ่ให้ ปรมัตถ์เฮาบ่ให้มีอยู่แล้วอยู่นี่ ใครตัวให้มีกาแฟอยู่ ส่วนนั้นมันก็จะมีส่วนเจือปนในความผิดอยู่เด้ กาแฟก็เลย แต่ว่ามันบ่มากก็ซื่อดอก ยังมีอยู่เด้อ นั่นแหละ ที่นี่ทุกวันพระเฮาลงอุโบสถนี่เนาะ เฮาก็ต้องปลงอาบัตินั่นแหละ แสดง บอกบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันนั่นแหละ บอกบริสุทธิ์ให้กัน ตักเตือนกันได้ เฮาสามารถตักเตือนกันได้โดยพระวินัย บ่ได้ตักเตือนโดยอารมณ์เด้อ ห้ามใช้อารมณ์ คนถกเถียงกันนี่ มันจะมีเหตุผล โดยเหตุโดยผลอยู่ดอก แต่ถ้าใช้กำลังแล้วคือใช้บ่ได้ อันนี้เฮาบ่ยอมรับ พวกใช้กำลังกัน พุทธเจ้าบ่ได้สอนให้ผู้ใดมาตีฆ่ากัน บังคับข่มเหงให้เฮ็ดตามเจ้าของเด้ ให้ นั่นแหละ พระวินัยจึงเป็นเครื่องรักษานักบวช นักบวชก็ต้องรักษาพระวินัย เป็นจั่งซั้น <coughs> เข้าใจบ่ล่ะพวกเจ้า พวกบ่เคยได้ยินได้ฟัง พวกมาเป็นเจ้าภาพบวชอิหยังนั่นน่ะ บ่แม่นเอาลูกไปแห่ อยากให้คนอยากอ้างลูกเจ้าของว่าบวชสิได้บุญบ่ บวชเอานรกก็มีเด้ 10 เท่าของคนธรรมดานะ ทำผิดน่ะ ธรรมดาบ่ 10 เท่าของคนธรรมดา พอรู้แล้ว เข้ามาแล้ว ศึกษาแล้ว แต่ว่าบ่เฮ็ดตาม คนธรรมดาบ่ได้พอ 10 เท่าเด้ นั่นแหละ เฮาเป็นผู้สืบทอดทางจิตวิญญาณ เป็นผู้นำทางให้เข้าถึงคำว่าผู้รู้ นั่นแหละ ผู้รู้กับผู้รู้ จักบ่ล่ะ บ่แม่นว่าอันบ่รู้จักหยังแล้วพากันเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน นั่นแหละ เงินทองเฮาก็บ่ให้จับเด้อ เข้าใจบ่ล่ะ ผู้ใดคิดว่าสิมาบวชเอาเงินอยู่นี่ บ่มีทาง แต่ว่าถ้าเดือดร้อน พ่อแม่ป่วยจั่งซี้ เฮาก็ดูแลรักษาให้ หรือว่าตัวเฮาเองเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ดูแลรักษาเต็มที่ ไปแบบพระราชาเลย จักบ่ล่ะ บ่ได้ไปรอคิวเด้ ใส่รถตู้ไปมีคนขับให้ รัฐนั่นให้ ไปอันนั้น ยังคลินิกอย่างดีพุ้นเด้ เลือกสรรหาให้ ส่วนการเจ็บปวดเจ็บป่วยหยังก็เฮาก็ดูแลรักษากัน บ่ว่าแต่พวกนักบวช คนที่เขามาอยู่ในนี่เฮาก็ดูแลรักษาอยู่แล้ว นั่นแหละ แต่ว่าบ่ให้ถือเงิน แต่ว่าล่ะ ผู้ละจนว่าพ้นห้า หรือว่าไปอยู่ใน ถ้าผู้ใดอันเก่งแล้ว เพิ่นนั่งฮู้จักอยู่ดอก เพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ดอก เพิ่นนั่งไล่หนีดอก ฮู้จักบ่ ถ้าเป็นแล้วเพิ่นไล่หนีโลด บ่ให้อยู่ ให้ไปเผยแผ่ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าออก ฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นได้เด้อ เป็นจั่งซั้น ถ้าฝึกตนเองดีแล้ว กิริยาภายนอกก็สวยงาม ภายในก็สงบเย็นนั่นน่ะ นั่นแหละ จั่งให้ไป หลายๆคนมาทำบวชแล้ว อยากไป อยากไปโลด มันมีความรู้หลายขนาดนั้น มันอยู่บ่ได้ เห็นบ่ มันบ่แม่นเด้ มันต้องละความรู้ที่เคยจำมาเด้ มันต้องอยู่ในปัจจุบันน่ะ มันต้องอยู่ในปัจจุบันเด้ บ่แม่นเอาอดีตที่ไปจดไปจำมา อาจารย์นั่นเคยเฮ็ดแบบนั้น อาจารย์นี่ อู้ย จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเด้อ อย่างน้อยๆก็พ้นห้า 5 พรรษา แต่ว่าถ้าดีแล้ว เก่งแล้ว แม่น 7 มื้อเฮาก็ให้หนี แล้วเฮาก็ฮู้จัก เฮาก็เบิ่งออกอยู่ดอกนา มันมีกล้องวงจรปิดอยู่ เนาะ ยายจอย มีกล้องวงจรปิดอยู่ จักว่า ดีแล้วเก่งแล้วนั่นน่ะ บ่ได้ยากเลย มันฮู้จักหน้า คนที่ดีแล้วเก่งแล้ว มันบ่ปากบ่เว้าดอก จักว่าล่ะ แล้วเฮาสิเบิ่งอยู่ในหั่นแหละ มันมีดอก จั่งว่านี่แหละ จั่งว่าการบวช ถ้าอยากให้พ่อแม่ได้บุญกุศลนำ นักบวชต้องปฏิบัติฝึกหัดตัวเอง เอาพระวินัยเป็นใหญ่ อย่าเอาตัวเอง อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ อด ข่ม ขันติปรมังตโปติติขาเด้ ขันติเป็นตบะอย่างยิ่ง เป็นการข่มอารมณ์จิตของเจ้าของในความเคยชินเด้ ข่มความเคยชินที่เคยเป็นในโลกๆ ในบ้านๆ เคยเอาแต่ใจกับพ่อกับแม่ พ่อแม่เอาใจจั่งซั้นจั่งซี้นั่นน่ะ เฮาต้องเอาคนนี้มาอดเอา โดยอาศัยพระวินัย นั่นแหละ ขันติปรมังตโปติติขานี่ ความอดทนทั้งหลายในการข่มอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เป็นหนทางสู่พระนิพพานเด้ นั่นแหละ ฟังดีๆ นี่เป็นคำสอนพุทธเจ้าทุกพระองค์พร้อม ขันติปรมังตโปติขานี่ นิพพานังปรมังวทันติ เห็นบ่ นิพพานังปรมังวทันตินี่ พุทธานะหิปะเพาะชิโตปรูปคาติสมโนโหติ เนี่ย เป็นหนทางสงบระงับ สมโนโหติ ปรังวิเหทยันโตนี่ จังสัพพปาปัสสะนี่ จงละบาปอกุศลทั้งปวง คิดบ่ดี อะกะระณังกุสลัสสูปสัม ยังกุศลให้เกิดขึ้นในจิต สัมมาประธาน เห็นบ่นี่ กุศลที่เกิดขึ้นแล้ว อนุรักขณาภโป พึงอนุรักษ์ให้เกิดขึ้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อกุศลที่กำลังจะเกิดรีบละเสียทันที นี่ต่างหากล่ะ และจั่งบอกว่าให้ทุกคนศึกษาเอา บ่แม่นคนดีดอกมาบวช จักว่าเลวๆคือกันนั่นแหละ แต่ว่ามันฝึกได้ แต่ต้องอาศัยพระวินัย อาศัยธรรมะคำสอนพุทธเจ้า อาศัยผู้เพิ่นรู้นะ จั่งซั้น บ่แม่นว่าบวชแล้วดีมาเลยเด้ มีแต่คนเลวๆเด้ จักว่าล่ะ จั่งซั้น ภิกษุนักบวชกับปุถุชนคนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าก็อาศัยพระวินัยเป็นเครื่องรักษาตัวเองโดยเบื้องต้นก่อน แล้วก็อาศัยการฝึกหัดปฏิบัติตนโดยพระธรรมบัดนี้ ส่อเข้าหาตัวเอง มันก็เห็นตัวเอง ฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นได้แล้ว เห็นใจเห็นตนก็นั่นล่ะ เห็นธรรม เป็นจั่งซั้น <coughs> ข้อวัตรปฏิบัติทั้งเบิดนี่ บ่ว่าสิเป็นเรื่องของศีล สมาธิ ปัญญา หรือว่าปัญญา จากปัญญาคือการได้ยินได้ฟัง มีเครื่องเทียบ มีเครื่องเปรียบ เฮ็ดให้รู้เห็นตามความเป็นจริง สมาธิคือพยายามข่มใจตัวเอง ให้มีความตั้งมั่น ให้มีความสงบ เมื่อมีความตั้งมั่น มีความสงบ เมื่อมีการเห็นว่าในโลกนี้เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา ในโลกนี้คนโลภเท่านั้น ทั้งฆ่าทั้งลัก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เบิดทุกอย่างในความเห็นแก่ตัว ถ้าละความเห็นแก่ตัวตัวเดียวแล้ว ศีลสิกลับมาเอง จึงว่าของเฮานี่ โดยภาคปฏิบัติจริงๆนั่นน่ะ บ่มีผู้ใดศีลบริสุทธิ์มาก่อนดอก มีแต่ได้ยินได้ฟังก่อน เอิ้นว่าปัญญา เป็นเครื่องพิจารณาเพื่ออบรมให้สมาธิตั้งมั่น เมื่อสมาธิมีจิตตั้งมั่นแล้ว ด้วยการเห็นพระไตรลักษณ์มั่ง ด้วยการเห็นปฏิจจสมุปบาทมั่ง ด้วยการเห็นอริยสัจสี่มั่ง มันก็สิน้อมเข้ามาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาทำไปล้วนแล้วแต่ตกสู่ตนทั้งนั้นนี่นะ มันก็ข่มตัวเองได้ ข่มตัวเองได้จนขาด จิตก็เลยบริสุทธิ์โดยว่า เราจะไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นี่ศีลตัวนี้แหละบริสุทธิ์ บอกเครื่องเป็นอริยะได้ บริสุทธิ์นี่ บอกเครื่องเป็นอริยะได้แล้ว บ่เบียดเบียนไผอีก เป็นจั่งซั้น นี่เป็นเบื้องต้นนะ เอา พอ